แต่ทีนี้หลายคนสงสัยค่ะว่าหลิวจงอี้หรือว่าหลิวจงอีท่านเนี้ยท่านเป็นใคร
ครับ
วันนี้ พี พี ที วี เราได้ข้อมูลมาจากเพจลุยจีนนะต้องบอกว่าประวัติของหลิวจงอี้ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมเขาเป็นถึงมือปราบอาชญากรรม ต้องบอกว่าขึ้นชื่อค่ะของทางการจีนนะคะแล้วเห็นบอกว่าปราบมาแล้วจับมาแล้วหลายคดีด้วยนะคะนี่ค่ะเพจ
โอ้
Facebook ลุยจีนเขาโพสต์ประวัติของหลิวจงอี้เอาไว้นะคะบอกว่าหลิวจงอี้เกิดปีคศหนึ่งเก้าหกแปดปัจจุบันเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะบ้านเกิดเนี่ยอยู่ที่เมืองเหอกั้งนะคะมณฑลเฮยหลงเจียงฉายาในวงการตำรวจคืออะไรรู้ไหม เทพนักสืบปีกคู่โอ้โห
โอ้
ฉายาอย่างเท่นะคะแล้วก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการอาชญาวิทยาระดับแนวหน้าของจีนด้วยนะคะ เส้นทางอาชีพของเขาคุณผู้ชมปีหนึ่งเก้าแปดห้าสำเร็จการศึกษาโรงเรียนตำรวจเฮยหลงเจียงแล้วก็เริ่มเป็นตำรวจ ปีสองพันหนึ่งเป็นรองหัวหน้ากองหัวหน้ากองกรมตำรวจกลางเฮยหลงเจียงปีสองพันสิบเอ็ดเป็นรองผู้ตรวจการรองผอ.กรมสืบสวนแผนกอาชญากรรมปีสองพันสิบเก้าขึ้นเป็นผอ.กรมสืบสวนและสอบสวนกระทรวงความมั่นคงและปีสองพันยี่สิบสี่ขึ้นเป็นคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีนสังกัดกระทรวงความมั่นคงและเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงด้วยนะคะสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาเดินเส้นทางของสายตำรวจสายสืบคดีอาชญากรรมเนี่ยนะคะเขาบอกว่า คือตอนที่เขาเนี่ยเริ่มเป็นตำรวจปีแรกๆคือมันมีคดีใหญ่เกิดขึ้นในเมืองที่เขาอยู่เขาได้ทำงานร่วมกับสายสืบแล้วก็กองนิติเวชที่ส่วนกลางส่งมาไขคดีมันทำให้เขาเนี่ยเปิดโลกของตำรวจสายอาชญากรรมตั้งแต่นั้นมาและเขาก็ภาคเพียรเดินบนเส้นทางนี้อย่างไม่ลดละนะจนเขาเชี่ยวชาญทั้งการสืบสวนที่เกิดเหตุการสอบสวนผู้กระทำความผิดจนเขาได้รับฉายาในกรมตำรวจจีนว่าเทพนักสืบปีกคู่ คดีที่เขาเคยจัดการคุณผู้ชมเขารวบรวมสถิติมา มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คดีและในจำนวนนี้มีคดีร้ายแรงมากกว่า สี่ร้อย คดีจับตัวอาชญากรผู้กระทำความผิดราว สองร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ แล้วรางวัลเกียรติยศนี่นะคุณผู้ชมรวม ยี่สิบห้า เหรียญนะเป็นเหรียญเกียรติยศระดับหนึ่งเนี่ยสามเหรียญเหรียญเกียรติยศระดับสองอีกห้าเหรียญและเหรียญเกียรติยศระดับสามอีกสิบเจ็ดเหรียญโอ้โหไม่ธรรมดาคือหลิวจงอี้เนี่ยเขาบอกว่าถือว่าเป็นหนึ่งในตำรวจสายอาชญากรรมนะคะที่ได้รับเหรียญเกียรติยศมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศจีนนะคะ
อื้อฮือ
และภารกิจล่าสุดของเขาตอนนี้ก็คือถูกส่งมาเพื่อถอนรากถอนโคนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยให้หมดไปจากเมียนมานี่แหละแต่ว่าเราจะเห็นเขาผ่านสื่อไทยตลอดคือเขาไม่เคยหยุดให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยนะทำเพียงแค่ เดินโบกมือแล้วก็เดินผ่านนะคะเป็นคนที่อาจจะพูดไม่เก่งนะคะพูดไม่เยอะ
อา ขนาดหนีห่าวก็แล้ว
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือบอกว่าจริงๆแล้ว ถ้าฟังคุณภูมิธรรมวันนี้บอกโอเคท่านท่านขอโทษมาบอกท่านอาจจะแบบว่าคือตั้งใจมากไปหน่อยอยากจะปราบปรามอ่ะก็เลยอาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันในเรื่องของบทบาทของตัวหลิวจงอี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะก็ว่ากันไปนะครับ